สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมา ดูเทคนิคการเลือกหลักนี้ขอเชิญพบกับ คุณหมอปอนนะครับสวัสดีครับหมอปอนครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของการขึ้นหลักนะครับก็แนะนำว่าอันดับแรกเลยเนี่ยให้เราเลือกชนิดของพืชให้เหมาะกับความยาวของเสาก่อนนะครับ ชนิดของพืชที่เหมาะกับความยาวของเสานั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นพืชกลุ่มที่ไม่ต้องแปลงร่างมากเราจะใช้เสาเตี้ยได้นะคะอย่างเช่นพวกกลุ่ม ซิงโกเนียมอะไรอย่างเงี้ยบางชนิดนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นพืชกลุ่มที่ต้องแปลงร่างอย่างเช่นใบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่จากคืบ2คืบเป็นศอกหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้เสาที่มันสูงหน่อยเพราะฉะนั้นเสาก็จะมี60 80 100เซนหรือ120เซนอะไรเงี้ยนี่คือถ้าพูด ไซส์ผิดต้องขออภัยด้วยประมาณนี้ประมาณ4ไซส์นะครับ
อ๋ออันนี้ประมาณร้อย
นี่ประมาณ100 ครับเมตรหนึ่ง
ถ้าเกิดรวมหลักข้างล่างก็จะเกือบ120นะครับผม
ใช่ ใช่ครับโดเมสติคุมนะครับตัวนี้ก็ใบโตเขาก็จะโตก็เลยต้องเลือกเสาสูงหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อแล้ว
นะคะ
ตัวนี้เห็นมีเชือกฟางด้วย
ค่ะก็ต้องผูกไว้สักนิดนึงโน้มเข้าไปนะคะ
โน้มให้รากเขาเกาะเหรอครับ
ใช่ค่ะให้รากเกาะอันดับแรกคือต้องใช้เสา ที่เหมาะกับพืชไม่พอยังต้องมีการผูกเชือกด้วยถ้านี้ไม่พอมีการรดน้ำที่ต้นพืชอย่างเดียวไม่พอต้องรดน้ำที่เสาให้เสามีความชื้นเพื่อที่จะ
อ๋อ อ๋อ ต้องลดด้วยเหรอครับ
ก็รดให้มันชุ่มตลอดให้รู้สึกว่าเขาธรรมชาติของเขาเวลารากเขาเจออะไรชื้นๆเขาจะเอียงไปหาได้เร็วขึ้น
อ๋อ
แต่สำคัญกว่าทุกอย่างค่ะเรื่องของชนิดของเสาด้วยแนะนำให้ใช้เสาแบบนี้นะคะที่ข้างในเป็นไม้แล้วก็มีกาบมะพร้าวมาหุ้มแต่เสาแบบที่ไม่แนะนำเลยคือแบบนี้ค่ะมาดูกัน
อ๋อ ครับ ไปดูกันครับ
นี่ครับไม่เหมาะเลยคือ PVC แล้วมีอะไรมาพันแล้วก็มีเอ็นพลาสติกมาพันเวลาเราล่อรากหรือรากเข้าเกาะเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเวลาเราจะตัดแบ่งนะคะ เวลาตัดแบ่งขึ้นไปเนี่ย คือเวลาดึงเนี่ยรากจะขาดไปเลยไม่มีทางที่รากจะไม่ขาดเพราะฉะนั้นไม่แนะนำเลยค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่เหมาะเลยแต่ก็ทำออกมาขายกันเยอะมากไม่รู้ทำไม
อ๋อแล้ว รากขาดนี้มัน
มันก็ไม่ work เพราะว่าเราจะแบ่งเราวางข้อใบหนึ่งมีรากเส้นเดียวรากเส้นนั้นก็คือสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นรากขาดมันก็ทำให้เราแบบไม่โอเคเพราะฉะนั้นให้ใช้เสาแบบแรกมากกว่า
อ๋อถ้ารากขาดแล้วมันต้นไม้ของเราจะ
มันก็จะชะงัก ชะงัก
อ๋อจะชะงักเลยใช่ไหมครับ
การเจริญเติบโตใช่โตช้าอย่างเงี้ยค่ะเพราะอุตส่าห์มีรากอุตส่าห์ล่อรากไปแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อการล่อรากเหรอครับ
ค่ะ
ล่อรากนี่ใช้อะไรล่อครับ
ใช้พวกกลุ่ม sphagnum moss ก็ได้ค่ะ sphagnum moss จะกระตุ้นการเจริญเติบโตของพวกรากฝอย
อ๋อ
sphagnum moss คือยังไงคืออย่างประมาณนี้ นี่ค่ะ สั่งใน Shopee Lazada ก็ได้ค่ะหรือร้านตามต้นไม้ก็ได้
อืม
เป็นมอสชนิดหนึ่งนะคะ ก็นำเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้จะอมความชื้นได้สูงมากแล้วก็จะล่อรากได้ดีมากแล้วก็เร็วมาก
อ๋อ โอ้นะครับนั่นส่วน
ค่ะ
ของต้น
ค่ะ ค่ะ
ที่ ขึ้นหลัก
แต่ ค่ะแต่
ต้นขนาดไหนได้ขึ้นหลักนะครับ ขนาดนี้
ต้นขนาดที่ ให้เขาโตขึ้นมาพอประมาณหน่อย ที่ไม่ใช่ต้นเล็กที่ออกมาจากตู้อบแล้วนะคะ แล้วก็มีใบสักพอประมาณ มีใบที่แปลงร่างแล้วอะไรเงี้ย เริ่มจะแปลงร่าง เริ่มจะกลายร่างไปแล้วก็เริ่มเอาขึ้นหลักได้แต่สำคัญสุดคือถ้าเราล่อรากนะคะแล้วต้องการให้รากออกเร็วเนี่ย
อ๋อครับ
นอกจากที่เราจะทำเสาให้เขาไม่พอ มีที่เกาะยึดไม่พอ มีสแฟกนัมมอสมาล่อรากไม่พอ ยังมีการลดด้วยน้ำยาวิตามิน B1 ด้วย ที่เป็นพวก B1 เนี่ยค่ะ ผสมน้ำแล้วก็ลด
อ๋อน้ำยาเร่งรากครับ
เข้าไป เท่านั้น ใช่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เอาทั้งหมดไปอยู่ในตู้อบสิ เร็วมากนะคะ
อ๋อซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีตู้อบให้ดูนะครับ
ค่ะ
แบบนั้นก็ยิ่งจะทำให้ต้นไม้ของเรานั้นโตไวขึ้นนะครับ
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการล่อรากที่ดีแล้วก็ง่ายแล้วก็เร็วก็คือทำแบบนี้ค่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าเรามี ต้นไม้สมมุติเป็นเงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์สมมุตินะครับ เราเอาทั้งกอเนี่ย ให้มันนอนลงนะคะนอนลงบนภาชนะอย่างเช่น เป็นพลาสติกก็ได้เป็นตะกร้าก็ได้ครับ
อ๋อ
ให้มันนอนลงเลย เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอา เครื่องปลูกเนี่ยคลุมทับให้มันให้ดินมันคลุมทับที่ทุกข้อทุกข้อ ให้นอนลงแล้วเอาใบมันอะใบมันขึ้นไม่ให้ดินถมไม่ให้กลบดินกลบ
ครับ
เสร็จแล้วก็รดน้ำแล้วรดน้ำยา
อืม
B1 แล้วเอาทั้งหมดเนี้ยในถาดเนี้ยไปอยู่ในถุงพลาสติกแล้วปิดไว้ เพราะฉะนั้นจะเป็นการล่อรากในขณะที่เขายังอยู่กับต้นแม่โดยไม่มีการตัดแบ่ง
อืม
เร็วด้วยแล้วก็ปลอดภัยกับต้นไม้ด้วยไม่ทิ้งใบเลย จะดีกว่าที่เรามาตัดวางข้อทีละใบทีละใบทีละใบ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อก็คือตัดวางข้อที่ไปต้องไปอบอีกทีนึง
<laughs> ต้องไปอบอีกแล้วเสี่ยงใบเสียด้วย
อืมแบบ
ค่ะแต่ถ้าแบบนี้คือล้มลงให้เขาแผ่อีกตัวพวกเนี้ยให้มันขดลงไปในพลาสติกในภาชนะ แล้วก็เอาดินกลบ ค่ะแค่นั้นแหละ แล้วก็เอาไปอบอยู่ในถุงอบ แล้วเขาก็จะเกิดรากออกไปอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่มีการทิ้งใบเพราะเรายังไม่ตัดข้อเลย
อ๋อ
แล้วค่อยมาตัดทีหลัง
โอ้โหนะครับ
ค่ะ
ดูนี่นะครับอันนี้เป็นฮอลแลนด์เหรอครับ
นี่คือผลิตภัณฑ์ ค่ะนี่คือเงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์ค่ะ
โอ้แบบนี้ขายไหมครับผม
ขายค่ะขายค่ะ
ต้นเท่าไหร่เอ่ย
ไม่แพงค่ะ ก็แพงกว่าไหลขาวสายพันธุ์ไทยทั่วไป
มัน
500ค่ะ 500 550อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละค่ะ
อืม อ๋อมันต่างกันยังไงครับ
เงินไหลมา สายพันธุ์ไทยนะคะก็จะใบไม่ได้ขรุขระแบบนี้นะคะแล้วก็ในการด่างเขาก็จะไม่ตัดกันอย่างชัดเจนขาวไม่ได้ลิควิดขนาดนี้แถมก้านก็ไม่ได้ชมพูแบบนี้นี่คือก้านชมพูลองซูมให้เห็น เห็นไหมคะ
อ๋อนี่นะครับ
ก้านชมพูนะคะก็มีเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะว่าถ้ามาอยู่เมืองไทยแล้วเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าบางทีก็เจอนะอย่างใบอ่อนเนี้ยค่ะออกมาแล้วจากที่มันขรุขระมันก็เป็นเรียบไปเลยแต่จริงๆความหนาของใบความด่างแบบมันต่างกันอยู่ค่ะเงินไหลมาสายพันธุ์ไทยกับสายพันธุ์ฮอลแลนด์มันต่างกันอยู่ลองดูดีๆค่ะ
อ๋อ
ลองดูดีๆความหนา
อ๋อ
ความขาวลิควิดความตัดกันเขียวขาวชัดเจนมากนี่คือสายพันธุ์ฮอลแลนด์แล้วก้านชมพูที่สำคัญคือก้านชมพู
อืม อ๋อเป็นอีกหนึ่งต้นนะครับถ้าใครมีต้นไม้ก็ควรจะมีเก็บไว้นะครับผม ทีนี้มาดูทางนี้ครับผมดูหลักทางนี้ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ขึ้นสูงแล้วนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ ก็ทำหลักไว้ให้เขาสำหรับต้นไม้ที่ได้ปีนขึ้นเสาเขาก็จะมีการแปลงร่างอย่างไวโอลินเห็นไหมฮะ ไวโอลินสีทองก็ถ้าได้ขึ้นเสาก็จะใบใหญ่ขึ้น
อ๋อแต่นี่ยังไม่ได้ยังไม่ก่อก็คือเตรียมไว้ได้นะครับ
ยังไม่เกาะ <laughs> ใช่ค่ะยังไม่เกาะเลย
แล้วสอบถามนิดนึงครับคุณปอนครับ
ค่ะ
อย่างหลักตรงนี้
ค่ะ
กับกระถาง8 นิ้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลักที่มีความสูงเกือบเมตรเนี่ย
ค่ะ
ทำยังไงยึดยังไงให้เขาอยู่ครับหรือว่า
ก็ต้องผูกไว้อย่างนี้เลยค่ะผูกไว้
อ๋อมีที่ยึดอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะยึดไว้เลยกลัวหมาแมวมาชนอะไรเงี้ยก็ยึดไว้
อ๋อไม่ได้ยึดข้างล่าง
นะคะ มายึดข้างล่างเพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนกระถางเรื่อยๆบางทีอาจจะต้องมีการแบบเอาทั้งหมดนี้มาเปลี่ยนกระถางใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องยึดข้างล่างค่ะ
ก็คือ อ๋อ โอ้นี่เป็นเทคนิคดีๆนะครับผม
ค่ะ
<laughs> ก็ดูนะครับมีแต่ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลย
ขอบคุณค่ะ
แลๆทั้งนั้นเลยนะครับก็มีเทคนิคการยึดหลักนะครับเลือกหลักให้ถูกและก็การล่อรากนะครับ
ค่ะ ในการขึ้นหลัก ก็คือชนิดเราต้องรู้ว่าฟอร์มเล็กสุดเขาเป็นยังไงแล้วก็ mature form ของเขาเป็นยังไงหรือฟอร์มโตเป็นยังไงแล้วเขาเหมาะสมกับอยู่ในบริเวณแบบไหนก็แนะนำว่าให้ออกแบบให้มัน match กันเลยถ้าเราจะปลูกเขาไว้ตั้งแต่เด็กจนโตอย่างเช่นแบบเรามีเสาตรงเนี้ยก็ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันเสาโรงเรือนอย่างเงี้ยค่ะก็เอาเสามะพร้าวมาผูกยาวจนถึงนู่นเลยก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เราต้องรู้ว่าฟอร์มโตเขามันโตแค่ไหนก็ถ้าคิดว่าอยากจะให้เขาโตต่อก็เอาเสามาผูกต่อขึ้นไปก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย ก็คิดว่าถ้าเขาสุดนี่ก็จะตัดละ เริ่มตัดเวลาเขาขึ้นข้างบนสุดแล้วก็ตัดแล้วก็เอาต้นที่เป็นไม้ยอดไปขายทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เก็บไม้ต่อ
อ๋อ
ไว้ขยายพันธุ์
แพงไหมครับแบบนี้
ไม่แพงครับราคาไม่ชัวร์90 60 50ประมาณนี้แหละหลักต่ำกว่าร้อยครับประมาณนี้
อ๋อ นะครับผม
<laughs>
ก็อย่าลืมนะครับรดน้ำด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับ
ใช่ครับ
ต้นไม้ของเรานะครับผม
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณคุณหมอปอนมากนะครับที่ แนะนำสิ่งดีๆให้กับเรานะครับผม ก็ หมอปอนอยากจะฝากอะไรไหมครับมีช่องทางต่างๆที่พบหมอปอนได้ไหม
ค่ะ ค่ะช่องทางก็มาที่ร้านเภสัชใจดีโซนในบึงแก่นนครได้เลยหรือ 0879770911 หรือใน Facebook ปอนครับวักเภสัชกรวักธงวักดีมากปอนเภสัชกรธงดีมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับต้นไม้สวยราคาดีน่าชมน่ามองน่าสะสมครับต้องเภสัชปอนนะครับ
ค่ะ
<laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีคร
ค่ะ ได้ค่ะไหัว้สวยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
บ <laughs>